ตามไปดูนักบินอวกาศหญิงจีนฝึกเตรียมปฏิบัติภารกิจในอวกาศชมได้ที่คลิป สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราพาไปดูภารกิจของนักบินอวกาศต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนขึ้นไปท่องอวกาศ วันนี้เรามีคลิปจากนักบินอวกาศหญิงของประเทศจีนมาให้ชมกันนะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ข่าวจากสำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีนรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ว่านักบินอวกาศจีนกลุ่มแรกที่ได้รับเลือกให้ปฏิบัติภารกิจสร้างสถานีอวกาศของจีนเข้ารับการฝึกฝนกิจกรรมนอกยานหรือว่า อี วี เอ เพื่อเตรียมปฏิบัติภารกิจในอวกาศ องค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนหรือ ซี เอ็น เอส เอ รายงานว่าจีนจะดำเนินภารกิจ สิบเอ็ด รายการเพื่อสร้างสถานีอวกาศของจีนเองในอีก สอง ปีนี้ได้แก่การก่อสร้างโมดูลหลักที่มีกำหนดจะเปิดตัวภายในครึ่งแรกของปีนี้แคปซูลห้องปฏิบัติการ สอง แห่งรวมถึงยานที่มีมนุษย์ควบคุม สี่ ลำและยานบรรทุกสัมภาระ สี่ ลำ หวังย่าผิงนักบินอวกาศหญิงชาวจีนที่เคยเดินทางอยู่ในอวกาศนาน สิบห้า วันในเดือนมิถุนายน สองพันสิบสาม ได้สวมชุดฝึกที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมและดำดิ่งลงในถังน้ำขนาดใหญ่โดยมีแขนจักรกลคอยช่วยเหลือณศูนย์วิจัยและฝึกอบรมนักบินอวกาศแห่งชาติจีนในกรุงปักกิ่ง น้ำเป็นตัวกลางที่ดีที่สุดบนโลกในการจำลองสภาวะไร้น้ำหนักในอวกาศและช่วยให้นักบินอวกาศสามารถฝึกฝนการทำกิจกรรมนอกยานต่างๆเช่นการเดินในอวกาศและการซ่อมบำรุงในอวกาศถังน้ำสำหรับการฝึกฝนนั้นมีความลึก สิบ เมตรและมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสาม เมตรถือเป็นถังน้ำชนิดดังกล่าวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียระหว่างการฝึกซ้อมเป็นเวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงนักดำน้ำ เจ็ด คนจะคอยเข้าช่วยเหลือหวังให้สามารถทำภารกิจจนสำเร็จโดยมีคณะเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งคอยติดตามการดำเนินการจากห้องควบคุม เจ้าหน้าที่ของศูนย์ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวซินหัวว่านักบินอวกาศจะต้องฝึกฝนในน้ำบนผืนโลกเช่นนี้รวม ห้าสิบ ชั่วโมงซึ่งการฝึกแต่ละครั้งจะใช้เวลาราว สี่ถึงหก ชั่วโมง ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากสำนักข่าวซินหัวและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากผู้จัดการออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นภารกิจอีกหนึ่งอย่างที่หนักหนาสาหัสทีเดียวสำหรับนักบินอวกาศโดยเฉพาะการที่จะออกไปท่องอวกาศนอกโลกจะต้องเตรียมตัวผ่านการปฏิบัติการอย่างหนักหน่วงที่สำคัญที่สุดต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเข้าไว้และนี่ก็คือความน่าทึ่งของนักบินอวกาศหญิงของจีนที่เตรียมจะออกไปปฏิบัติภารกิจนอกโลกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ